อันนี้เข้ามาไฟโดนตัดนะครับ อันนี้ผมถ่ายรูปแบบไม่ได้เปิดไฟไว้ก่อนนะครับ อันนี้ห้องน้ำชั้นล่างนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด2ห้อง อันนี้จะเป็นห้องครัว อันนี้ห้องน้ำในห้องครัวนะครับ มีที่ดูดควันนะครับ นี่ห้องน้ำในห้องครัว แล้วจะมีห้องแยกออกมาอีกห้องหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นห้องชั้นล่างนะครับ เป็นห้องนอนก็ได้นะครับ ห้องเก็บของก็ได้ ก็มีประตูทะลุด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูชั้น2นะครับ ชั้น2ก็จะมี3ห้องนอนนะครับ เป็นห้องนอนใหญ่ 3ห้องเลย โอเค เป็น ใหญ่มากนะครับ 3ห้อง แล้วก็มีห้องน้ำในตัว มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ครับ อันนี้ห้องที่2นะครับ อ๋อโทษนะครับห้องที่2ไม่มีห้องน้ำนะครับ ห้องที่3มีห้องน้ำนะครับเท่ากับว่าด้านบนเนี่ยจะมี3ห้องนอน2ห้องน้ำด้านล่างจะมีอีก2ห้องน้ำนะครับ อันนี้เป็นเตียง 3.5 ฟุตนะครับ